ก็คือว่าหลังสงกรานต์
อืม
เราจะรับมือกับความรุนแรงร้ายแรงโควิดแค่ไหนเราเรารู้แล้วล่ะว่าตัวเลขอ่ะ
ครับ
บีบีดูไหมบีดูข่าวสารไหม
ดูครับเห็นแล้วก็เห็นแล้วก็ตกใจว่างานเข้าแน่นอน
ดูข่าวไหม เอออันนี้แหละที่จะถาม
ครับ
มันเข้าแรงแค่ไหน
มันแรกอยู่แล้วครับคือตอนนี้จริงๆเราเรามองว่าตัวเลขผมไม่รู้ว่าเขาทุกวันนี้คนยังตามหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะฮะ
อืม
แต่ถ้าตามดูแล้วตัวเลขมันไม่ได้ลดลงอยู่แล้ว
ค่ะ
ปริมาณมันเยอะแบบเยอะ
ตอนนี้ตายเป็นร้อย
มากๆ ใช่ครับ
วันละเป็นร้อยแล้วนะคุณผู้ชมค่ะดูจากภาพ
ใช่ครับแล้วก็ข้อมูลข้อมูลที่แบบว่าปกติทางการเอามาลงมันก็ส่วนหนึ่งใช่ไหมครับแต่มันมีข้อมูลอีกส่วนหนึ่งนะที่สมมุติเราตรวจที่บ้านแล้วเราติดอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
ที่เราไม่ได้แจ้งเราก็ home isolation อยู่ที่บ้านเนี่ย
อือฮึอือฮึ
อันนี้ถ้ารวมไปแล้วเป็นแบบ double เลยนะครับ
ใช่
มันเยอะมากแล้วก็ไปเล่นกันขนาดนี้ก็ตามนั้นครับตัวใครตัวมัน
บีเคยพูดไว้ในในไลฟ์ของหนูพี่หนวดไม่แน่ใจนะคะเขาบอกว่า
ฮะ
บีบอกว่าถ้าประมาทในเนี้ยเขาเขียนว่าบีทำนายแต่ว่าเจ้าตัวไม่อยากใช้คำว่าทำนายถ้างั้นเราเราพูดว่าเราคุยกันเนาะถ้าประมาทหลังสงกรานต์พัง
ฮะ
พังในที่นี้ดูเลเวลประมาณไหนเลเวลดิ
เลเวลประมาณไหนเหรอครับ
เลเวลคือมัน
คืออย่างน้อยมันขึ้น double อยู่แล้วสมมุติถ้าวันนี้เนี่ยตัวเลขแบบที่ไม่ใช่ทางการนะสมมติสี่หมื่นผมว่าแปดหมื่น แปดหมื่นเก้าหมื่นอะไรเงี้ยมันมีเห็นอยู่แล้ว
บีอย่าพูดหลักหมื่นเลยตอนนี้เป็นหลักแสนแล้วมั้ง
ผมภาษาพูดให้มันเบาๆ <laughs> เดี๋ยวจะตกใจ
<laughs> ไม่สิเราเราเราคุยกันแต่เราเราสามารถที่จะแบบรู้มองให้มันเห็นเป็นความจริงคือเราไม่หลอกตัวเองไม่ปิดตาไงไม่ปิดตาข้างหนึ่งไงแสนไหม
ครับ
มันขึ้นเยอะขนาดไหนมันมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบเราเราเกิดไม่ทันหรอกคุณผู้ชมค่ะแต่เราได้ยินคุณพ่อคุณแม่หรืออาจจะมีในข้อมูลอยู่แล้วว่าเออช่วงที่โลกหาลงเนี่ยเราตายกันเป็นเบือ
อืม
มันจะเป็นภาพแบบนั้นไหม
ไม่ไม่อันนี้อันนี้จะถามผมนะผมตอบไม่เป็นอย่างนั้นแน่นอน
ค่ะ อือฮึ
คือจริงๆแล้วถ้ามันดูตัวเลขเยอะก็จริงอ่ะแต่สถานการณ์มันไม่ได้รุนแรงเหมือนก่อนหน้านี้ทั้งตัวไวรัสเองอะไรเองด้วยอะไรเงี้ยมันมันเบาลงแหละแต่มันเบาช้าๆเพราะพฤติกรรมของเราเอง
อืม อืม แล้วการแพทย์ของเราก็น่าจะรับมือได้ไหม
ครับจริงๆอ่ะการแพทย์อ่ะมันโอเคใช่ไหมฮะ
ได้ได้ดีกว่าตอนช่วงที่แบบโบราณวัยวัยนู้นแล้วเออ
ใช่ใช่ใช่คือทุกอย่างจริงๆอ่ะมันพร้อมมันมีอย่างเดียวที่เราต้องปรับก็คือนิสัยคนเนี่ยแหละ <laughs> มันต้องช่วยกัน
เดลต้าเดลต้าระบาดอะบีบอกว่าเป็นเพราะว่าเทพคุ้มครองท่านไม่อยู่แล้วอันนี้หมายถึงอะไร
ครับ คืนนี้ผมไม่ได้ทำนายอะไรนะนี่เล่าให้ฟังก่อนว่ามันเป็นตำนานเหมือนเป็นเรื่องเล่าแล้วกันครับ
ค่ะ
ในหนังสือเล่มนึงอะไรประมาณนี้
เนี่ยเขาใช้อย่างนี้แหละในไวรัลที่เป็นอะเขาว่าเป็นเรื่องเล่าเป็นตำนานเขาจะไม่พูดว่าเขาทำนาย
จริงๆมันเป็นตำนานจริงว่าเออเขาก็เล่ากันว่าในสมัยสมัยรัชกาลที่หกนะฮะก็มีมีเทพท่านหนึ่งที่คอยปกปักรักษาดูแลอยู่
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็บอกว่าในพระราชวังนั้นน่ะก็จะมีเทวดาอยู่อยู่คนหนึ่งอะนะซึ่งเทวดาคนเนี้ย
อือฮึ
เอ่อเคยมาช่วยตอนเมื่อหนึ่งร้อยปีที่แล้ว
อือฮึ
ในเรื่องเอ่อโรคภัยไข้เจ็บ
ค่ะ
เรื่องระบาดตอนนั้นหนักประมาณนี้เลย
ณ ณวันนั้นประมาณนี้อือฮึ
ใช่ใช่แล้วก็บอกแล้วในตำนานก็บอกว่าเทพเอ่อเทวดาคนนี้จะอยู่ไปหนึ่งร้อยปี
อืม
จะไปจบครบวันที่เท้าท่านเท้าเนี่ยครบหนึ่งร้อยปีพอดีก็คือวันที่แปดเมษายนที่ผ่านมาเนี่ย
เพิ่งผ่านมา
เพิ่งผ่านมาไม่กี่วันเนี่ย
อันนั้นคือครบหนึ่งร้อยปีพอดีค่ะ
ครบแล้ว พอครบแล้วเนี่ยเขาเขาว่านะเขาว่ามันมีวาระของของเขาก็จะมีท่านใหม่มา
ค่ะ อือฮึ อืม
ท่านใหม่เนี่ยก็จะมาช่วยปกปักรักษาดูแล เรื่องโรคภัยไข้เจ็บต่อ เขาว่างั้น
บีบีบีเชื่อเรื่องของเทพหรือหรือบีเข้าใจเรื่องของเทพยังไงจริงๆแล้วเทพมีวาระด้วยเหรอ
อันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะฮะอันนี้พูดด้วยความสัตย์จริงคือมันเป็นเรื่องเรื่องที่เราเห็นมา
เล่าในในในตำนานอ่า
เล่ามา ใช่ใช่ครับส่วนไอ้ที่มีวาระไอ้กี่ปีไม่ไม่อันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันคงไม่ได้แบบมีกำหนดเป็นนายกอะไร
อือฮึ
<laughs> คงไม่เกี่ยวอะไรเงี้ย ไม่
ไม่ต้องอ่ะบีไม่ต้องกลัวบีเล่ามาเลยบีพูดมาเลย
ไม่ แต่อันนี้ผมพูดจริงๆว่า
องค์นี้ไหมคะ
คือในเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องของท้าวฮิรันครับแต่ว่าเทวดาที่ว่าไม่ใช่ท้าวฮิรันนะครับคือเทวดาที่อยู่ในแบบอาจจะเป็นอยู่ในอานัตของท้าวฮิรันที่อยู่ในในตำหนักตำหนักหนึ่งในพระราชวังพญาไท
อืม อ่า ถ้าอย่างนั้นองค์ใหม่วาระขององค์ใหม่ที่มาโอ้คล้ายๆเปลี่ยนเปลี่ยนเทอมรัฐบาลยังไงไม่รู้เนาะเออเอาเปลี่ยนเทอมเอาเปลี่ยนทีม
ครับ อะไรประมาณนั้นแหละครับ อ่า
ทีมทีมของเทพที่มาใหม่
ครับ
จะเป็นองค์ไหน
เป็นทีม
<laughs> จะเป็นองค์ไหนไม่รู้ท่านอาจจะมีมีเทวดาองค์อื่นๆร่วมอยู่ด้วย
พูด ใช่ไม่แต่อันนี้ผมอันนี้พูดด้วยความไม่ได้กักหรืออะไรอย่างงี้นะแต่ว่าผมไม่รู้จริงๆคืออันนี้เป็นตำนานที่เล่าให้ฟังจริงๆว่า
อือฮึ ค่ะ
มันน่าจะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับหลังจากเนี่ยเมษาที่เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย
อือฮึ
มันน่าจะค่อยๆดีขึ้น
เทเทพองค์ใหม่จะจะใช่ท้าวเวสสุวรรณไหมคะ
ไม่เกี่ยวอะไรกันเลยครับคนละเรื่องกันเลยครับ
อันนี้เดาล้วนๆเลยนะเพราะว่าเรารู้สึกว่าหลังๆอ่ะคนก็คนถูกรางวัลที่หนึ่งจากท้าวเวสสุวรรณก็ต้องเยอะเนี่ยตาลุกเลยนะเราอ่ะวันนั้นอ่ะคนนั้นอ่ะผู้ชายคนนั้นได้ตั้งสิบแปดล้านอ่ะตาลุกเลย
ครับ มันเทรนด์ปีนี้ครับปีนี้เป็นปีที่แบบเป็นเทรนด์ท้าวเวสสุวรรณอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าอย่างนั้นแต่ละปีเนี่ยอะไรจะเป็นตัวกำหนดว่าต้องเป็นเทพองค์ใด
ไม่ได้มีอะไรกำหนดว่าคนมันหากินไปเองครับ
ตตามตามประสบการณ์ตามประสบการณ์
ไม่ไม่คนหากินเองครับ ไม่ได้เกี่ยวอะไรไม่รู้นะถ้าถามผมนะพวกผมไม่ได้คือผมไม่ได้แบบว่ามีปัญหาอะไรกับเทพตรงไหน
อ๋อ
<laughs> แต่หมายถึงว่าแต่ละปีเนี่ยเขาก็จะมีเทรนด์ใหม่ๆมาเพื่อเป็นเรื่องพาณิชย์ก็ตามเรื่องการขายของเรื่องอะไรอย่างนี้ก็ตามเพื่อเนี่ยเดี๋ยวปีหน้าก็มีคนใหม่
อืม บีบีคิดว่ามันเป็นความศรัทธาไหมอ่ะ
ไม่ครับ ศรัทธากับความงมงายมันห่างกันนิดเดียว
อืม
อ่าเราถ้าเชื่อที่ถูกต้องเชื่อที่เป็นสัมมาทิฏฐิจริงๆมันก็คือศรัทธาเพื่อนำให้สู่ปัญญาอันนี้เรียกศรัทธา
อืม อืม ค่ะ
แต่ถ้าเราเชื่ออะไรแล้วมีความงมงายไปยึดในสิ่งสิ่งนั้นคิดว่าถ้าตัวเองอยากรวยไหว้องค์นี้แล้วจะรวยอันนี้คืองมงาย
อืม อืม อืม
เออถ้าลองไปไหว้สิแล้วก็นอนอยู่บ้านเล่นหวยอย่างเดียวอ่ะมันก็ไม่รวยอ่ะ
ถ้างั้นบีบีบีเชื่อเรื่องเทพหรือศรัทธาเทพองค์ใดไหมคะ
อันนี้คืองมงาย เชื่อครับผมผมเชื่อเชื่อเรื่องเทพอยู่แล้วถามว่าศรัทธาไหมเนี่ยคือเราเชื่อว่าการมีอยู่เนี่ยมัน exist อยู่จริงๆเรื่องนี้แต่ว่าสิ่งที่เราเคารพศรัทธาแล้วยึดถือเป็นสรณะมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เท่านั้น
อืม อืม
สิ่งอื่นเนี่ยเราสามารถไหว้ได้สวัสดีได้ทักทายได้แต่ให้ไปกราบแล้วก็ให้ไปเคารพอยู่เหนืออยู่แบบเหนือหัวเงี้ยไม่เอา
ไม่ใช่ทางบี
ไม่ใช่ไอ้อะ
สำหรับบีเทพองค์ไหนที่อันนี้อันนี้เรา แอบแอบถามให้แล้วนะเผื่อจะตามตามกันไปเทพองค์ไหนที่ที่บีศรัทธา
ถ้าถาม
นอกจากพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ที่คุ้มครองเราแล้ว
คือถ้านอกจากนั้นแล้วอ่ะผมไม่ได้ถืออะไรเป็นสรณะอันนี้จริงๆถ้าบอกว่าเทพที่เรารู้สึกว่าเรากราบได้อย่างสนิทใจก็คือคุณพ่อคุณแม่ผม
อือฮึ อือฮึ
แค่นั้น
แล้วคำว่าทูตสื่อวิญญาณนี่เราพลังสะกด
<laughs> นี่จะแบบว่าขุดไปเรื่อยๆใช่ไหม
คือหมอหมอที่ว่าเหนือเรากำลังสะกดหมอด้วยนะ แล้วคำว่าทูตสื่อวิญญาณมาได้ยังไงคำนี้
ครับ มีคนตั้งให้มีพี่คนหนึ่งตั้งให้แล้วบอกว่าเอ้ยรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นเรื่องทูตทูตมันเป็นการสื่อสารใช่ไหมครับ
อือฮึ
อ่าแล้วก็แบบพูดเรื่องทูตเรื่องสื่อเรื่องวิญญาณเนี่ยเขาก็ตั้งชื่อให้เฉยๆอย่างเงี้ยก็น่ารักดี
เพราะอะไรเขาถึงตั้งให้เพราะว่าเป็นเพราะว่าบีเห็นในสิ่งที่คนอื่นไม่เห็นหรือเปล่า
ก็มีบ้างนิดๆหน่อยๆ
ไอ้ไอ้เห็นเนี่ยมันเห็นมาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
เห็นไหมแต่ว่าอะไรก็อาจจะแบบก็คือเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยคุณแม่ก็จะเล่าให้ฟังว่าเราชอบเห็นนู่นเห็นนี่อะไรอย่างเงี้ยมาก็มาเล่าให้ฟังว่าทำไมเจอนู่นเจอนี่เวลาไหว้ไหว้เจ้าไหว้อะไรเงี้ยทำไมเราบอกว่าเราเจอนู่นเจอนี่
อือฮึ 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 ตั้งแต่กี่ขวบ
ตั้งแต่ผมจำความไม่ได้เลยก็คือพอเราเด็กๆแบบช่วงห้าหกขวบแม่ก็จะเล่าแม่มาเล่าให้ฟังตอนที่เราเริ่มจำความได้แล้วว่าจำได้ไหมว่าเด็กๆเราเคยทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อือฮึ อืม
อืม
แล้วมันเห็นมาจนถึงถึงอายุเท่าไหร่ถึงโตตอนนี้เห็นไหมหมายถึงว่าตัวอายุเท่านี้เห็นไหม
เราคิดว่าการเห็นแบบเลื่อยเปื่อยสุรุ่ยสุร่ายมันดูไร้สาระมาก
เออ
ก็เลยหาวิธีการในการปฏิบัติทำกรรมฐานเพื่อให้มันปิดได้
อ๋องั้นแสดงว่าเมื่อก่อนอ่ะบีเห็นแบบสเปะสปะเลยถูกป่ะ
ใช่ครับ
เอะอะไม่ได้มีใครขอก็มองเห็นอะไรไปเรื่อยอย่างเงี้ย
ครับมันน่าเกลียดมากครับ
กลัวไหมกลัวไหม
ไม่กลัว
เพราะอะไรอ่ะ
อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันคือผมไม่ได้กลัวเรื่องแบบเรื่องผีเรื่องความมืดมาแต่ไหนแต่ไรเด็กๆก็ไม่เคยกลัวอยู่แล้วอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะทำไมนะฮะ
อือฮึ อือฮึ ค่ะค่ะ
ก็เลยเฉยๆไม่ไม่ไม่ได้กลัวอยู่แล้วครับ
แล้วพอเริ่มรู้สึกไม่กลัวแต่ว่าเราไม่อยากเห็นแบบไม่ต้องมาสเปะสปะแล้วนะเราจะจัดระเบียบของเราเองด้วยการใช้ธรรมะ
ครับ ก็คือทำสมาธินั่นแหละครับทำยังไงให้แบบว่าผมอย่างที่ตอนนี้เราคุยกันอยู่ผมก็เป็นคนปกติก็ไม่ได้เห็นอะไรนะครับ
อือฮึ อืม
เออแต่ถ้ามัน
นี่ทีมงานก็ถามว่าเห็นอะไรไหมเขาบอกแล้วว่าเขาไม่เห็นอะไรไอ้ในเรื่องของความเชื่อหรือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในสังคมไทยหนูแหม่มเชื่อว่าไม่ได้มีบีคนเดียวหรอกที่มีพรสวรรค์แบบนี้แต่ว่าพรสวรรค์แบบนี้เราจะควบคุมหรือว่าเราจะจัดระเบียบหนูแหม่มไม่เรียกว่าควบคุมดีกว่าแล้ว
เอาไปใช้ยังไง
เออจัดระเบียบแล้วบีจะเอาไปใช้ยังไงและแน่นอนเขาสัญญาว่าเขาจะไม่ทักใครแต่เราก็จะบังคับบอกว่าน้องบีเป็นคนที่ช่วยทั้งช่วยทั้งคนเป็น
ครับ
คือเกิดมาเพื่อช่วยนั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวอยากรู้ว่าช่วยเพราะอะไรคนเป็นคนตายแล้วบางทีไล่ผีให้ด้วย ทั้งสามอย่างตอนนี้คือ โฟกัสเป้าหมายของบีคืออะไร
คือจริงๆงานหลักของผมเลยนะครับถ้าถามว่าหลักหลักๆเลยเนี่ยชีวิตส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือเอ่อรับใช้หลวงพ่อลงกฎวัดพระบาทน้ำพุ อ่าอันนี้คือหลักเลยท่านก็จะมีโครงการต่างๆให้เราไปช่วยนู่นช่วยนี่ช่วยนั่นอย่างเช่นเรื่องช่วยโควิดอย่างเงี้ยครับ
อือฮึ อือฮึ ครับ ครับ
เราก็เป็นถือว่าเป็นหน่วยหนึ่งหน่วยกล้าพูดเลยว่าเป็นหน่วย
อือฮึ
ไม่ไม่น้อยหน้ากว่าใครที่ ได้รับเมตตาจากหลวงพ่อแล้วก็บอกให้เราไปช่วยทั้งส่งข้าวสารอาหารแห้งยาสามัญอะไรต่ออะไรสำหรับผู้ป่วยโควิดเนี่ย
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
ตั้งแต่แรกสุดเลยเราเป็นคนแรกสุดเลยที่ลุกขึ้นมาทำ
อือฮึ
อืมมาเนี่ยส่ง
จนทำเป็นเป็นร้านเป็นรวงขึ้นมาจนมั่นคงเลยร้านน่ะมีอยู่แล้วแต่ว่าเราใช้อันนั้นเป็น
ร้านมีอยู่แล้ว
center
โอ้ปิดเลยครับตอนตอนที่วิกฤตหนักๆเนี่ย
เป็น เป็นครัวกลาง
เราปิดร้านไม่สนใจอะไรเลยครับแล้วก็ส่งยาอย่างเดียว
อือฮึ อือฮึ
ครับส่งไปแบบไม่รู้กี่พันกี่หมื่นทำอยู่ครับทุกวันนี้ก็มีคน
ทุกวันนี้ยังทำอยู่ไหมคะ อ่า
inbox เข้ามาเยอะมากวันหนึ่งเป็นหลายร้อยอะครับ
อืม
แล้วก็ส่งส่งส่งไปอาจจะไม่ได้มีภาพเยอะเนื่องจากว่าหลังๆเราใช้ส่งไปรษณีย์เพราะมันไกลมันไม่ใช่อยู่ในกรุงเทพแล้วมันกระจายทั่ว
อืม อือฮึ
ส่งไปเชียงใหม่ไปภูเก็ตอะไรเราส่งหมด
แล้วพวกพวกคนเอ่อผู้คนเหล่านั้นเขารู้ได้ยังไงก็คือดูในไลฟ์หรือในเพจเรา
ใช่เขา ใช่เป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่าเออเราช่วยอะไรเงี้ยครับก็
อือฮึ อือฮึ
ก็ขอกันมาเยอะครับ
เขาเมื่อกี้แฟนคลับเขาบอกถามเรื่องฝันสิเพราะว่าหมอบีชอบฝันอะไรแปลกๆฝันเห็นผีฝันเห็นผีอ๋อ
มาจากไหนครับ <laughs> มีด้วยเหรอ
เอฟ ซี อ๋อชอบฝันวันโกน ฝันแปลกๆส่วนใหญ่จะฝันอะไรบียังไงนะพี่หนูแบบให้แฟนคลับถามอยู่แล้วต้องตอบแล้วล่ะ
ไอ้เรื่องฝันเนี่ยครับเป็นเรื่องที่ในตามหลักการเนี่ยฝันเนี่ยมีอยู่ประมาณสี่ประเภท
ครับ
สามสามในสี่คือสิ่งที่เราเอาสาระไม่ได้
อือฮึ
เช่นเขามีฝันชนิดหนึ่งเขาเรียกว่าธาตุกำเริบก็คือกินเยอะเกินกินแล้วก็นอน
อือฮึ อืม ค่ะ
อ่ากินเยอะเกินท้องอืดอะไรเงี้ยก็ฝัน
อ่าอันนี้พี่เป็นพี่เป็น
อันเรื่องนึง
พี่เป็นบ่อย
ไอ้พวกเนี้ยไม่ไม่ได้มีประโยชน์อะไรมันมี
ไม่มีสาระ
ไม่มีสาระอะไรเลยอย่างเดียวที่มันอาจจะมีสาระมากเขาเรียกว่าเทพสังหรณ์ก็คือว่ามีอะไรบางอย่างมาบอก
อืม อืม
ซึ่งเราก็หาสาระไม่ได้อยู่ดีเพราะเราไม่รู้ว่ามันจริงหรือเปล่าอะไรยังไงก็ตามเพราะนั้นไอ้เรื่องฝันเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องนึงที่ผมไม่ได้ให้ค่าไอ้เรื่องพวกนี้เท่าไหร่
อือฮึ คือ
มันไม่มีประโยชน์อะไรที่เราจะต้องไปรู้อะครับ
ไม่ไม่คิดเหรอว่าเอ๊ะเมื่อคืนฉันฝันอะไรเออมันมันเหมือนมีลางบอกต้องช่วยใครอะไรเงี้ยมีไหม
ไม่ได้สนใจครับ
เราเนี่ยเป็นคนช่วยคนแต่ไม่สนใจไม่ได้นะในนี้เขาบอกว่าเมื่อกี้เมื่อกี้น้องบีให้จดหมายเลขอันนี้คืออะไรคะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ต้องเอามาไม่ต้องเอามาจดหมายเลขนี้กำลังบอกอะไร
ก็
เขาให้ทีมงานเราจดหมายเลขอยู่ๆก็นึกขึ้นถึงเลขได้มันเป็นเบอร์มือถือคุณผู้ชมให้ดูไม่ได้ให้ดูไม่ได้แต่มันกำลังคืออะไรบีอยากบอกอะไร
ก็อืมผมไม่แน่ใจว่าคนนี้เป็นคนที่อยู่ในนี้หรือทำงานในนี้หรือเปล่า อ่าก็ ถ้าเจอ
ถ้าเจอจะให้ทำอะไรกับเขาคะ
อืม ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดเนี่ยคนนี้น่าจะเป็นทีมงานคนหนึ่งที่ได้ไปทำงานใหญ่งานหนึ่งใหญ่มากด้วย
อือฮึ
เอ่อในทางคริสต์ อ่าซึ่งน่าจะมีเรื่องราวและมีประโยชน์ต่อ คดีคดีหนึ่ง นั่นใจดี
ในทางคริส
ใช่
เอาแล้ว
แค่แค่นี้แค่นี้พอแล้ว
เอาแล้วเอาแค่นี้พอเอาแค่นี้พอแค่แค่แล้วทำไมอยู่ๆเป็นเป็นเลขหรือเป็น
ก็ก็แล้วถ้ามันมีอะไรมันต้องระบุตัวตนได้มีจริงอ่ะผมไม่ชอบพูดพล่อยๆออกมาแล้วก็แบบมันไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม ครับ
มันอย่างนี้เลยเหรอ
มันต้องมีอะไรที่มันพิสูจน์ได้ครับ
เฮ้ยขนลุกนะเนี่ย เหรอ
อืม
มีอะไรอยากบอกพี่ไหม
<laughs> ไม่มีอะไรครับคือจริงๆก็บอกมันไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรเปิดเผยเลขได้ไหมคะเปิดเผย
ผมไม่ควร โอ้ยอย่าเลยครับผมไม่ยังเราไม่รู้ว่าเป็นใครเลย
ห้ามห้าม เพราะว่าบีบีเองเป็นเป็นเป็นสิ่งที่เฉพาะเรื่องของเบอร์เบอร์มือถือมันบอกไม่ได้อยู่แล้วเนาะ ที่ผ่านมา เคยเคยพี่หนุ่มจะเรียกว่าทักก็ไม่ได้เพราะว่าบีไม่ยอมรับว่านี่คือการทัก นี่คือการทำนายที่ผ่านมาเวลาบอกใครอะเวลาบอกใครด้วยเหตุผลของเราเรามีวิธีการเลือกเหตุผลนั้นยังไง
ถ้าไม่จำเป็น ไม่บอกเลย
และอันไหนที่จำเป็นอันไหนที่ไม่จำเป็น
คือถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องทั่วไปมีความทุกข์ทั่วไปสุขภาพเอ่อชีวิตทั่วไปเราก็คุยกันในเรื่องของความเป็นจริงคุยในให้ข้อคิดเรื่องธรรมะอะไรก็ว่าไป
อืม
แต่ถ้าแบบว่ามันมีความผิดปกติจริงๆวิกฤตจริงๆหรือแบบเร่งด่วนอะไรที่เขามาขอความช่วยเหลืออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้มาขอความช่วยเหลืออะไรผมก็ไม่ยุ่งนะฮะ
มีไหม อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเขามาขอความช่วยเหลืออะไรแล้วคิดว่ามันน่าจะช่วยอ่ะมันน่าจะมีประโยชน์บ้างไปสะกิดอะไรนิดนึงให้เขาแบบอ๋อเออว่ะลืมตรงนี้หรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ก็จะจะบอก
มันไม่ได้มันไม่ได้เป็นพร่ำเพรื่อถูกไหม
ไม่ไม่ไม่ครับ
ไม่ใช่ว่าบีแบบนึกอยากจะพูดไม่ได้โพล่ง
ไม่ไม่ไม่ครับ
บีจะบีจะเรียงลำดับความสำคัญจำเป็น
ใช่ ใช่ครับคือคนเข้ามาถามสักร้อยคนผมก็จะตอบแบบไม่มีอะไรเลยสักเก้าสิบเก้าคนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ทีมงานไม่ยอมย่อท้อนะบีเขาบอกว่าแสดงว่าเจ้าของหมายเลขนี้กำลังกำความลับอยู่หรือ
<laughs> ไม่รู้อ่ะ อืมแต่ว่า
ไม่อยากเข้าไปยุ่งเลยอ่ะบีเหมือนพี่อ่ะ
เออผมไม่ค่อยอยากยุ่งอะไร
พี่ไม่พี่ไม่เข้าไปยุ่งเรื่องแบบเนี้ย
ครับ
เออแต่บอกหน่อยได้ไหม
ผมผมที่ห่วงอ่ะไม่ได้ห่วงเรื่องสิ่งที่เขาไปทำนะแต่ห่วงตัวเขาเองเนี่ยที่จะมีผลกระทบกับเรื่องนี้
มันก็อยากรู้ ว่า อืม ถ้างั้นเราเปลี่ยนเรื่องดีกว่าบีก็น่าจะอึดอัดละคุณผู้ชมลืมลืมหลายคนกำลังถามว่าใช่เรื่องของตมหรือเปล่าคุณผู้ชมเอาไปพิจารณาใช้วิจารณญาณในการชมและก็ถามกันเอาเองพี่หนุ่มแบบมีผู้ชายคนนี้ค่ะบีเขาต้องการความช่วยเหลือ
ไม่ไม่ครับ <laughs> ช่วยไม่มีอะไรครับ
เขาต้องการความช่วยเหลือจริงๆแต่ไม่มีอะไร
ครับ ไม่ไม่มีอะไรแล้วทำอะไรอ่ะ
ไม่พูดคุณผู้ชมดูดิเราหลอกบีไม่ได้อ่ะเราหลอกบีไม่ได้อ่ะ เนี่ยทีมงานเขียนยิกยิกเลยอ่ะฮัลโหลอ้าวมีคนอยากรู้มีคนอยากรู้พี่ปุ๋ยอยากรู้
ตะ ตะกี้เจอกันในห้องแล้วพี่เขาก็ถามมีอะไรทักไหมบอกไม่มีครับทักสวัสดีเฉย
อ๋อ อ่าเขาบอกว่าเบอร์นี้น่าจะเป็นตากล้องที่อยู่ในนี้แหละค่ะแต่เป็นฟรีแลนซ์ค่ะ ทีมงานของเราติดต่อเบอร์นี้ทันทีคุณผู้ชมคิดดูดีว่าสาระขนาดไหนทีมงานเราแบบพยายามมากเลยบี้ทีมงานพี่พยายามมากเลยอ่ะ
ๆดีครับ
จริงๆอืมถ้าอย่างนั้นพี่ฝากคนนี้ไว้เขาเป็นตากล้องของพวกเราเป็นตากล้องภาพนิ่งแต่ว่าเขาต้องการความช่วยเหลือช่วงนี้จริงๆอย่างมากด้วยถ้าบีเห็นหรือบีบีรู้สึกว่าอยากบอกเขาพี่บอกพี่บอกเลยว่ามันจำเป็นมากเพราะคนนี้ต้องการความช่วยเหลือด่วน
ครับ เอาแค่สั้นๆง่ายจริงๆแล้วอ่ะแค่รักษาศีลให้ได้ครบหมดเนี่ยอยู่กับศีลให้ได้เป็นปกติเนี่ย รับรองทุกอย่างโอเค
อืม
อืม
และนับถือศาสนาคริสต์จริง ๆ ด้วย
บีพี่หนูแบบเลิกทำรายการแล้วอ่ะคุณผู้ชมดูแบบขนลุกอ่ะ <laughs> ทีมงานในขณะที่เรากำลังคุยกับบีอ่ะทีมงานเราก็ติดต่อไปที่หมายเลขเบอร์โทรศัพท์ที่บีให้จดแล้วเราก็จดจริงๆพอเราจดเสร็จแล้วโทรเลยว่าใช่ทีมงานเราคนไหนคนใดคนหนึ่งในนี้หรือไม่ตอนนี้เราติดต่อน้องได้แล้วนะคะชื่อน้องโอมเป็นตากล้องที่เป็นฟรีแลนซ์ของที่นี่แล้วก็เป็นศาสนาคริสต์จริงๆคริสต์อะไรลูกคริสเตียนหรือว่าหรือว่าคาทอลิก
ไม่น่าเลย
ตอนนี้โอมทำอะไรอยู่ที่บ้านอย่าบอกนะว่าไปเข้าสารอยู่ อยากบอกอะไรกับโอมโอมอยู่ในสาย
<laughs> ก็จริงๆเอ่อระมัดระวังตัวดีๆอย่าไปยุ่งอย่าไปอะไรอย่างนี้เลยอ่ะอืมอย่าไปให้ใครรู้ว่าเป็นใครทำอะไรยังไงที่เกี่ยวเนื่องกับอะไรอย่างเงี้ยไม่งั้นเดี๋ยวจะโดนลากซวยไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับทุกอย่างปิดเงียบไว้ห้ามหิวแสงโดยเด็ดขาด
อืม อืม อืมอืม
อืม
ไม่ต้องละเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่โทรกลับบอกบอกโอมเดี๋ยวพี่โทรกลับไม่ต้องละเวลาเรามีไม่มากพอ
ไม่น่าหาเรื่องเลยนะ
มีเวลามี บีเป็นแบบนี้บ่อยไหมก่อนที่พี่จะปล่อยบีไปบีอย่าลืมพี่นะพี่ชื่อพี่หนูแหม่ม <laughs> พี่ต้องการทำธุรกิจกับบี
ไม่ได้ครับผมกลัวรวยไม่เอา
<laughs> อยากอยากบอกอะไรกับทุกคนตอนนี้
เอออย่าไปคิดว่าเรื่องพวกนี้มันมันมีเรื่องจุกจิกที่มันเอาสาระไม่ได้สิ่งที่ควรระวังมากกว่าสิ่งที่ควรระวังในครึ่งปีหลังเนี่ยอันนี้น่ากลัวมากๆอืม
เรื่องน้ำ ตอนนี้พี่ซื้อถังน้ำไว้ที่บ้านเพราะว่าไวรัลตัวนั้นจริงๆ
ผมเคย เอาเหรอ
จริงๆพี่ควรซื้อไหมถังน้ำ
อันนี้ผมตอบไม่ได้แต่ว่าวิกฤตที่มันเกิดขึ้นจริงๆแน่นอนเลยคือหนึ่งไอ้ครึ่งปีหลังเนี่ยแรงแรงมากๆใช่
น้ำจะแรงมากๆอ่ะพี่บีบอกไว้ให้ระวังสอง
สองเรื่องโควิดเราก็ปล่อยไม่ได้
เรายังอยู่กับมันนะ
ใช่แต่เรื่องที่แรงที่สุดเลยแล้วไม่พ้นแน่นอนแล้วคอยดูให้ตายยังไงก็แม่นไม่ได้ทำนายนะแต่พูดตามความเป็นจริงอาหารครับวิกฤตการขาดแคลนอาหารบ้านเราก็ไม่พ้นถ้ารวยมากก็คงไม่ได้มีผลอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าโดยทั่วๆไปอ่ะมีผลแน่นอนการขาดแคลนอาหารอาหารราคาแพงพลังงานราคาแพงทุกอย่าง
อืม
แย่
อืม
อืมอันนี้วิกฤตมากกว่า อืม
ฉะนั้นบอกเลยว่าคุณผู้ชมค่ะถ้าหลังปีนี้ไปเราต้องดูแลในทุกๆด้านที่หมอบีบอกขอบคุณ